Idha bhikkhave ariyasāvako paṭiccasamuppādaññeva sādhukaṃ yoniso manasikaroti.
ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป Yadidaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Avijjāpaccayā saṅkhārā. เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ. เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะ สฬายตนะปัจจยา ผัสโส
เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ
ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน
Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ
Bhavapaccayā
ชาติ
เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ Jātipaccayā
Jarāmaraṇaṃ
sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti.
ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho.
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นๆ เทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho. เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho.
เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ
Saḷāyatananirodhā phassanirodho. เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho. เพราะมีความดับแห่งสังขาร
จึงมีความดับแห่งเวทนา
Vedanānirodhā taṇhānirodho. เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา Taṇhānirodhā upādānanirodho. เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā bhavanirodho. เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho. เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā
nirujjhanti.
เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hotīti. ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ